สุขสำบายดีครับพี่น้อง สุขขู่สุคน Kwang E-Lee พาพี่พน้องมา เยี่ยมชม แปลงปลูก กะหล่ำปลีครับเป็นกะหล่ำฮอ ของ แม่ติ๋งครับ พิกัดอยู่ บ้านค่อนกาม ตำบลค่อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ถือว่า เป็น เทื่อแรกแหกหมาน ของแม่ติ่งครับ ที่ ทดลองปลูกกะหล่ำปลี เมื่อนี้ เป็นวันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ หลังจากที่ Kwang E-Lee พาพี่พน้องมาเยี่ยมชม แม่ติ่งเพิ่นปลูก แตงกวา ปลูกพริกปลูกมะเขือ หลายอย่างหลายแนว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเฮ็ดไปก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจ มารอบนี้ เปลี่ยนพืชผักชนิดอื่นครับ หลังจากที่ปลูกซ้ำซากมาหลายอย่าง หลายปี ปีนี้ลงกะหล่ำปลีครับ ถือว่าเป็นมือใหม่เป็นเทื่อแรก ที่ลงกะหล่ำปลี แต่ว่า ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับมาหอดเครื่องทางแล้ว ลงหลุมได้หนึ่งเดือนครับ นี่คือผลผลิตที่พี่น้องได้เห็น หนึ่งเดือน งามเป็นงาม กำลังจะห่อครับ สำหรับพี่น้องที่สนอกสนใจอยากจะปลูกกะหล่ำปีเดี๋ยว Kwang E-Lee พาพี่พาน้องไป สอบถามข้อมูล เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นแนวทางในการปลูกกะหล่ำปีสำหรับพี่สำหรับน้องที่สนอกสนใจครับ เดี๋ยว Kwang E-Lee จะพาไปสอบถามข้อมูลพร้อมกัน ไปพูดคุยครับเมติงพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเอาซื้อจากของสวนก็ได้ไหม
แม่ติง
แม่ติ่งเนาะแม่ติ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่น้องอยากจะสอบถามเนาะเอาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนี่ล่ะในเรื่องของการปลูกพืชปลูกผักนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ครับคือเฮาไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งเฮานี่ล่ะนี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดเนาะที่พี่น้องสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเฮาได้แน่
ค่ะ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
เก้าห้าศูนย์สอง
เก้าห้าศูนย์สองครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกพืชผักต่างๆได้ตามที่ประสบการณ์บ่ว่าจะเป็นแตงเป็นพริกเป็นบักเขือ เป็นผักนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับพูดคุยกันแต่ละคนมีปัญหาบ่คือกัน ครับได้ความรู้แต่ละคนก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพื่อเอามาพัฒนาการปลูกการสร้างอาชีพเฮานี่ล่ะครับขออนุญาตถามก่อน ถามปูเคยเฮ็ดบักแตงนี่ล่ะ
ค่ะ
วันนี้ปีนี้คือได้มาเปลี่ยนใส่ <laughs> โตกะหล่ำ
อันนั้นว่าสิเปลี่ยนพืชใหม่บ้างค่ะ
ครับ
มันซ้ำซ้ำพืชเก่าหลายนะคะ
คือหมายความว่าดินแปลงนี่เฮาเฮาปลูก
ปลูกแตงไปแล้วค่ะรอบหนึ่ง
ปลูกแตง แตงกับปลูกบักเขือกับปลูกแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะปลูกไปแล้ว
บัดนี้ปีนี้ก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นกะหล่ำเบิ่ง
ค่ะลองกะหล่ำเบิ่ง
เป็นกะหล่ำห่อ
ค่ะกะหล่ำห่อกะหล่ำปีห่อ
บัดนี้ที่อยากเปลี่ยนนี่เป็นจังไดแนวคิดที่เปลี่ยนมาเป็นกะหล่ำปีนี้ครับ
อันนั้น ราคาราคาเพิ่นก็ดีดีอยู่ค่ะพี่กายนี่ราคา
คือปีที่แล้วนี่เห็นราคาดีแม่นบ่
แม่นค่ะ
ราคาดี
บานอันนั้น
กิโลเท่าไหร่ที่เพิ่นเพิ่นรับปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วก็บ่แม่นแปดบาทถึงสิบบาทค่ะ
แปดถึงสิบบาท
ค่ะ
อยู่บ้านเฮาก็ถือว่าราคาดีอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะราคาดีอยู่
ก็เลยอยากลองเบิ่ง
ค่ะบานการนั้นเบิ่งในคลิปน่ะค่ะก็เลยอยากลองเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งในคลิปเพราะว่าเพิ่นว่าไร่หนึ่งได้หมื่นหมื่นโลเลยค่ะ
เบิ่งในคลิป คือหมายความว่าไร่หนึ่งได้ได้เป็นสิบตัน
แม่นค่ะงามสุด
อ่า
ไอ้นั่นไร่ละหมื่น
งาม ไร่ละหมื่นกิโลแม่นบ่
ค่ะ
อันนั้นบัดนี้พื้นที่ของเฮาอยู่นี่หลายปานใดนี่ลอกนี่ไหมครับ
สามงานสามงานค่ะ
สามงานบ่ถึงไร่แม่นบ่
บ่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าค่าสามงานก็กะประมาณเจ็ดแปดตัน
เจ็ดแปดตัน
ค่ะถ้างาม
ก็เลยอยากลองเบิ่ง
แม่นค่ะ อยากลองเบิ่งอันนั้นพืชใหม่ <laughs> ค่ะ
อ่าอยากลองเบิ่งเพื่อนใหม่ ถือว่าเป็นมือใหม่สำหรับกะหล่ำปีเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ตลาดก็ประมาณสิบสี่สิบห้าบาท
อ่า อยู่ตลาดก็สิบสี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือมื้อนี้วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสามธันวา
ค่ะ
ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะปลายปี
ค่ะ ตอนนี้มันก็ได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะกำลังห่อ
หมายความว่าปลูกได้เดือนหนึงแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะกำลังห่อ
ระยะเริ่มแรกนี่เฮาเฮ็ดจังไดก่อนเฮาเพาะเบี้ยก่อนบ่ครับ
ห่อค่ะห่อห่อลงในถาดก่อน
เป็นถาดหลุมถาดเพาะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ เพราะว่ามันจะสิบ่นั่นบ่ตาย
เราจะบ่ตาย
แม่นค่ะ เพราะว่ามันไม่อยู่ในหาด
เฮาเอาดินเพาะแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะซื้อดินเพาะซื้อในซื้อถาด
ซื้อ ซื้อดินเพาะซื้อในซื้อถาด
ค่ะ
ก็ลงทุนแหน่
ลงทุนรอบแรกลงทุนซื้อซื้อพันธุ์มันซื้อพันธุ์กะหล่ำกับกับดินดินสอบใหญ่ก็เบิดประมาณสามพัน
ครับ สามพัน
ลงทุนไปสามพันแล้วค่ะ
ดินกระสอบใหญ่เลยดินเพาะ
ค่ะ
ที่เพิ่นเอามากาพริกกาหยังแม่นบ่ดินทั่วๆไป
แม่นค่ะ ค่ะ
ที่กระสอบเหลืองๆแม่นบ่
บ่ค่ะ มันเป็นสอบอันนั้นสอบเฉพาะดินเพาะเพาะพืชนี่ล่ะค่ะเอานั่นที่มันมีกากกากอันนั้น
ที่เป็นสีดำแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ มี
อ่าเป็นสีดำมีหลายยี่ห้อเนาะ
ค่ะ มันมีหลายยี่ห้อ
บัดนี้เฮาเฮาซื้อแพงบ่ได้ดินเพาะของเฮา
หนูนี่ซื้อซื้อสอบใหญ่ไปเลยน่ะก็
ครับ
เก้าร้อย
สอบละเก้าร้อยก็ถือว่าเป็นราคาบ่แพงดอกราคามาตรฐาน
แม่นค่ะ เพราะว่ามันสอบใหญ่
ครับราคามาตรฐาน ครับ
มันจะได้
คือดินเพาะเฮาก็เก้าร้อยเนาะ
ค่ะประมาณ
บัดนี้เฮาเฮาใส่ในใส่เมล็ดนี่เป็นของ
ตัวนี้พันธุ์พันธุ์เจียไตค่ะ
ของเจียไตแม่นบ่เฮาเอาของเจียไตมา
แม่นค่ะ พันธุ์เจียไตเพราะว่าแถวนี้
แม่นบ่ครับ
สั่งสั่ง
เฮาก็เลยซื้ออยู่ในตลาด
แม่นค่ะไปตลาดเพราะว่าร้าน
อ่าซื้อในตลาดเป็นของเจียไต
ร้านเพิ่นแนะนำว่าแถวนี้เพิ่นใช้เจียไต
ครับ
พันธุ์ดี
ครับ
ตลาดของกลาง
ของยางซุมน้อยเฮาเนาะก็ถือว่าโอ้งามเดะล่ะ
นั่นล่ะมันโลกมันกำลัง
งาม บัดนี้เราเพาะเราเพาะไว้หลุมหนึ่งนี่เราเราลงจากในที่เราเพาะครับ
ในหนึ่งค่ะ
ลงหลุมละในแม่นบ่
ละใน ค่ะละใน
หลุมละใน
พอพอพอไว้เดือนหนึ่งจั่งสิลง
เพาะไว้เดือนหนึ่งก่อนลงแม่นบ่ครับ
ค่ะต้นกล้าได้เดือนหนึ่งจ้ะ
ต้นกล้าเดือนหนึ่งก็ลง
ค่ะเพราะว่ามันสิได้ประมาณสามใบ
ได้สามใบ
ค่ะสามใบก็จั่งเราจั่งเอามาลง
ได้สามใบเราค่อยเอามาลง
จ้ะ
คือข้อมูลทั้งหลายก็ไปเบิ่งจากคลิป
ในคลิปค่ะ
แม่นบ่ครับเอ่อจากคลิปจาก YouTube เรานี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ก็ลองลองเฮ็ดเบิ่ง
แม่นค่ะ
แต่ว่าลองเฮ็ดก็ได้ผลเดะล่ะถือว่างาม
เพราะว่าเราเราเราใส่ปุ๋ยหมัก
ครับ
ปุ๋ยหมักนำบ้านเราก็มีมีนั่นมี โมงปุ๋ยปรับสภาพดิน
ครับ
เราใส่ลงไปแล้วสอบหนึ่ง
คือก่อนก่อนที่เราจะปลูกนี่เราเอาวัดวัสดุปรับปรุงดินเนาะ
แม่นค่ะ
ของยี่ห้อใดก็ได้
ค่ะยี่ห้อใด
ครับบัดนี้ของเราลงหลายปานใดสามไร่ไอ้สามงานตัวเนี้ย
สามงานหนูก็ใส่อันนั้นสอบ
ใส่สอบหนึ่ง
แม่นค่ะ
อ่าปรับปรุงดินเนาะ
สอบค่ะ แม่น
วัสดุปรับปรุงดิน
ให้ดินมัน
ครับ
ให้รากมันไปได้
ครับก็สิมีขายทั่วๆไปในท้องตลาดนี่ล่ะเอายี่ห้อใดก็ได้มาใส่แต่ว่าของเราเราก็ใส่ปุ๋ยคอกอยู่แล้วเป็นหลัก
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ในการรองพื้นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเลี้ยงงัวเราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่แต่ละปีแต่ละปีก็ใส่เพื่อปรับปรุงดิน
ค่ะเพราะว่ามันสิกินไปเรื่อยๆ
พอไว้เดือนหนึ่งได้ประมาณสามใบ
ค่ะเอาก็เอามาลง
เอามาลง แม่นบ่ครับ
ค่ะเพราะว่าเราเตรียมโพนเตรียมหยังไว้แล้ว
คือเตรียมโพนเตรียมหยังไว้แล้วคำว่าโพนที่เราเตรียมไว้เราก็ไถเครื่องกับปลูกของทั่วๆไปเห็นบ่
แม่นค่ะปลูกไถให้
คือไถคาดไว้ให้ดินมันละเอียดแหน่จักหน่อย
แม่นค่ะเราก็
ครับ
ฟางไว้
บัดนี้ก็เราเราเอาฟางมาลงก่อนแม่นบ่
ฟางไว้ แม่นค่ะลง
บ่ได้เอาลงทีหลัง
ก่อน บ่ค่ะ
หมายความว่าเอาฟางมาคลุมก่อน
แม่นค่ะเตรียมโพนเตรียมหยังไว้ก่อน
อ่า หลังจากเราไถเราคาดแล้วเราเอาเฟืองมาลงเนาะ
ค่ะ
เอาเฟืองมาคลุมดินไว้ก่อน แล้วก็หด
หดไว้ค่ะ
หดไว้
ค่ะเพราะว่างวดนี้หนูหนูฉีดฉีดยาคุม
คลุมหญ้านำ
แม่นค่ะคุมหญ้า
หมายความว่าเราเราฉีดก่อนแม่นบ่
แม่นค่ะฉีดฉีดก่อนไว้จักสองอาทิตย์เราหดหดซุมื้อให้ยาคุมมันลง
เราฉีดยาคลุมหญ้าก่อน ฉีด เออเราเราฉีดยาคุมจักสองอาทิตย์เราก็รดน้ำไว้
ลงในดิน ค่ะ
ในขณะที่เราคลุมเฟืองแม่นบ่
แม่นค่ะเพราะว่าหญ้ามัน
เราฉีดแล้วเราก็คลุมเฟืองจั่งซี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ฉีดยาคุมในดินแล้วเราก็เอาเฟืองมาคลุม
ค่ะ
แล้วก็รดน้ำไว้สองอาทิตย์
ค่ะ
ให้ยามันจืด
แม่นค่ะเราจะต้นกล้า
ให้ยามันจืดคำว่าจืดก็คือให้มันลงลงในดินให้มันสามารถคุมคุมวัชพืชได้เนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าใหม่ใหม่มันก็บ่มีหญ้า
ครับ
เราจั่งมาเอาอีกรอบหนึ่งกะหล่ำ
ครับ
ก็หญ้ามันกำลัง
บัดนี้เราก็ลมาลง
ค่ะ
บัดนี้แต่ละแต่ละแถวห่างกันหลายปานใดที่
แปลก อันนั้น
ที่เราลงตอนนี้
ตอนนี้หนูหนูปลูกระยะระยะต้นน่ะสามสิบ
คือระยะต้นสามสิบ
สามสิบ จ้ะอ่าระยะระยะความยาวนี่ประมาณห้าสิบ
ครับ คือระยะแถวระยะแถวนี่ห้าสิบเซนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ห้าสิบเซนบัดนี้ระยะต้นก็สามสิบเซนเนาะ
จ้ะสามสิบห้าสิบ
ก็ปลูกจั่งซี้
จ้ะ
ก็กะเอา
กะเอาค่ะถ้าถ้าอยากให้มันได้หัวใหญ่เราก็ขยายออกอีกแถวมัน
คือตอนนี้ก็ลองเบิ่งก่อน
แม่นค่ะลองเบิ่งก่อนว่ามันสิได้จั่งใด
ว่า ลองเบิ่งก่อนระยะ สามสิบห้าสิบแม่นบ่
จ้ะ
ว่ามันจะเบียดกันบ่
จ้ะ
แต่ว่าใบก็ชนกันเดะล่ะ
ค่ะ
ก็ชนกันมันก็คุมกันมันก็ดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเราก็ค่อยมาเบิ่งในเรื่องของว่ามันจะห่อห่อได้ส่ำใดแม่นบ่
แม่นค่ะ
ในระยะที่เราปลูก
เพราะว่าค่าห่างหัวใหญ่
ครับ
เพราะว่าเบิ่งในคลิปว่าค่าห่างหัวใหญ่ประมาณสามโล
อ๋อประมาณสามกิโลแม่นบ่
ค่ะมันถ้ามันห่าง
ถ้ามันห่าง
ถ้ามันประมาณสี่สิบสี่สิบคูณสี่สิบระยะมันก็ประมาณ หัวนี่ก็สิหัวประมาณโลหนึ่งสองโลจั่งซี้แต่ว่าตลาดมักบ่มักหัวใหญ่ปานใดค่ะ
ครับ คือหัวใหญ่หนักแรงก็ขายยากแม่นบ่
แม่นค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าส่งในร้านนั่น อั่น หมูกระทะจั่งซี้เพิ่นสิมักหัวใหญ่ เพราะปริมาณเพิ่นได้หลายเพิ่นอยากได้หัวใหญ่ใหญ่
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเราเอามาขายให้พวกพุ่มพวงตลาดเพิ่นมาขายนี่ก็ประมาณอย่างหลายก็โลหนึ่งหัวละโล
ครับ
หัวละโลครึ่งจั่งซี้ค่ะ
เราเบิ่งตลาดนำเนาะ
แม่นค่ะแถวเรา
เพราะว่าพี่น้องเราก็เวลาซื้อก็บ่ได้ซื้อหลาย
แม่นค่ะ เพราะว่าเพิ่น
ครับ
ถ้าแบ่งขายมันก็สิเน่าแม่นบ่เพิ่นก็อยากได้หัวน้อยน้อยพอได้กินในครอบครัวได้มื้อหนึ่งจั่งซั้นนะค่ะ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าแถวเรา แต่ว่าทางอื่นเพิ่น เพิ่นเน้นปริมาณหัวใหญ่
ครับ ครับ เพิ่นเน้นหัวใหญ่
แม่นค่ะ เพิ่นส่งในร้านค้า
ครับ
ก็ประมาณโลหนึ่งถึงสองโล
ของเราก็ประมาณเนาะ
ค่ะ
โลครึ่งถึงสองกิโล
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นแม่นบ่
แม่น
ก็ราคาก็บ่แพงปานใด ก็พอ พอสู้ได้เนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้เราลง เราลงแล้วนี่ พอแล้ว เดือนหนึ่งเรามาลง
ค่ะ
ณ เวลานี้นี่ จากที่มื้อเราเอาลงแปลงนี่ได้เดือนหนึ่งแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะ ได้เดือนหนึ่งแล้ว
ได้เดือนหนึ่งแล้ว บัดนี้อายุการเก็บเกี่ยวนี่โดนปานใดที่ข้อมูลที่เราได้มานี่
อันนั้นหกสิบมื้อค่ะสองเดือน
หกสิบมื้อ สองเดือน แสดงว่าเรามาได้ครึ่งทางแล้วเด้อนี่
แม่นค่ะ อีก อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งแม่นบ่
อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งก็สิได้เก็บค่ะ
บัดนี้ช่วงนี้อากาศดีพอดี
แม่นค่ะ สิอากาศดีมัน
อากาศ อากาศเย็น
หนอน หนอนก็สิบ่หลาย
หนอนบ่หลาย
เพราะว่าช่วงนี้ต้องดูแลหนอน แมลงมันสิเข้าในอันยอดมัน
ช่วงแรกแรกที่เราลง อ่า ช่วงแรกแรกที่เราลงเบี้ยนี่ เราเจอปัญหาหยังบ่
ถ้าเรา อันนั้น เพราะว่าช่วงแรกแรกบ่ บ่เจอค่ะ เพราะว่า
บ่มีหยังเลยแม่นบ่
แม่นค่ะเพราะว่า
บ่พ้อปัญหา
เบิ่งในคลิปน่ะเพิ่นบอกว่าคันเราลง ลงพันธุ์แล้วแม่นบ่ค่ะให้น้ำหลายหลาย
ครับ ให้น้ำหลายหลาย
เพราะว่าเพิ่นสิมีการต้องการน้ำ
ครับ ครับ
หลังจากมันกำลังห่อใหญ่แล้วเราก็ผ่อน ผ่อนน้ำบ่ให้มัน
ครับ
มันอันนั้น มันเน่า
คือช่วงลงแรกแรกนี่ให้น้ำ
แม่นค่ะ ให้น้ำ ให้น้ำหลาย
ครับ เขาจะบ่ได้เหี่ยวแม่นบ่ครับ
ห่อไว ค่ะ
บัดนี้พอแต่เขาตั้งตัวได้แล้วก็ลดปริมาณน้ำลง
ค่ะ ปริมาณน้ำลงกำลังเป็นหัว
ครับ
เป็นหัวส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็
ครับ
เริ่มลด
ครับ
น้ำหลาย
บัดนี้ช่วงนี้นี่แสดงว่าเราก็เร่งน้ำอยู่แม่นบ่ครับ
ค่ะ เร่งน้ำอยู่เพราะว่าช่วงนี้เร่งน้ำให้มันห่อไวไว
เร่งน้ำ ครับ คือในช่วงเดือนแรกนี่เร่งน้ำ
ค่ะ ต้องการน้ำ
อย่าให้มันขาดแม่นบ่ครับ
เพราะว่ากะหล่ำนี่มัน มันต้องการน้ำหลาย
ครับ ต้องการความชื้นเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ช่วงแรกนี่บ่พ้อปัญหาแม่นบ่
บ่ค่ะ บ่ทันพ้อ
บัดนี้จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้นี่เราเจอปัญหาหยังบ่ของเรา
ของ ของแปลงของหนูนี่ยังบ่ทันได้พ้อ
ครับ
เพราะว่าค่ะ เพราะว่าหนูฉีดยาบำรุง ยากันแมลง
ครับ
อาทิตย์หนึ่งฉีดเที่ยหนึ่ง
คืออาทิตย์ละเทื่อ
ค่ะ ถ้า เพราะว่าช่วงที่ร้อนนี่มันอันตราย หนอน เราต้องป้องกันไว้ก่อน
คือถ้าลง ถ้าลงยอดลง ลงยอดนี่ก็คือเสีย
แม่นค่ะถ้าเขา
เสียหายเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเขาเข้า ถ้าเข้าไปในยอดนี่มันสิอยู่ทางในเลยค่ะ มันสิกินทางในทางใน
ครับ กินทั้งในเลยแม่นบ่
บ่มียอดมันก็สิบ่ห่อ
ครับ
ถ้าเกิด อั่น บาดอีกจักหน่อยมันต้องสังเกต เบิ่ง หนูเบิ่งในคลิปนั่นเพิ่นสิสังเกตแปลง อย่างออก
ครับ
นะว่ามันสิออกสิออก
ครับ
หนึ่งมันสิมีโรคโรคเชื้อรา
โรคเชื้อรา
ถ้าถ้าเชื้อราต้นใดก็ต้องลกออก
ถอนถิ้มเลย
แม่นค่ะห้ามเอาไว้ในแปลงมันสิลาม
บัดนี้มันเกิดจากหยังตัวนั้น
ต้นนั้นมันเกิดจากดินดินมันสุมันชุ่มแห้งหรือจั่งใดนี่แหละค่ะเพราะว่าเพิ่นอันนั้นหนูเบิ่งในคลิปน่ะ
ก็สังเกตเบิ่งแม่นบ่
แม่นค่ะ
คือถ้าแม่นใบใบ
แต่ละ
ใบเหลืองต้นเหี่ยวมานี่ก็เบิ่งว่ามันเป็นญ้อนหยัง
แม่นค่ะเราต้องลก
ถ้าเริ่ม เริ่มมีอาการก็คืออย่าเอาไว้
แม่นค่ะเราลก
ถอนถิ้มเลยมันจะลามแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแล้วเราก็หาหายามาพ่น
หายามากัน
แม่นค่ะ
แต่ว่าของเราก็คือ
หนูพ่นแต่น้อยแล้ว
ฉีดยาพ่นไว้แต่น้อยแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะเราต้องป้องกันแต่น้อยเพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นแล้วมันลามไว
คือยาเชื้อรานี่เราต้องพ่นอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะเราเชื้อรา
ตั้งแต่เราเริ่ม
ถ้าเราเตรียมดินได้ดีมันบ่ค่อยเป็นเด้อค่ะ
แม่นบ่ครับ
ดินเรามันแห้งมันได้ที่แล้วมันสิบ่ค่อยเป็นเพราะว่าเราสิก่อนเราสิปลูกน่ะเราต้องเตรียมดินตากแดดไถตากแดดพรวนดินไว้บ่ให้มันมีเชื้อราน่ะ
ครับ ครับ
ถ้าดินเรามันมันมีความชื้นแล้วมันมักสิเป็นค่ะ
เฮ็ด คือเรา เราตากแดดให้มันได้ คือเฮ็ดดินให้มันได้
ค่ะ
คือเราปลูกหอมแม่นบ่
แม่นค่ะปลูกหยังก็อย่าง
คือลักษณะเดียวกัน ครับ
คือกัน
คือเราเตรียมดินตากแดดไว้ให้มัน
ถ้าเราเตรียมดินได้
อันนี้ก็ไถพรวนหลายหลายเทื่อแม่นบ่
แม่นค่ะ
คือให้ดินมัน จะบอกว่าเป็นการ
ฆ่าเชื้อโรค
ทำความสะอาดในตัวก็ว่าได้เนาะ
แม่นค่ะ
ฆ่าเชื้อแม่นบ่ครับ ฆ่าเชื้อ
เพราะว่าพวกหนูนี่พ่นพวกหนูนั่นฆ่าเชื้อโรค
ครับ ครับ
ต้องเตรียมดินให้มันได้ก่อนถ้าเราเตรียมดินบ่ได้อิหยังมันก็บ่
คือตัวหลักเราคือเตรียมดินให้มันได้ก่อน ถ้าดินมันได้ปัญหาที่ตามมามันก็จะน้อยลงแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเราก็สิป้องกันไว้
ครับ แต่ว่าของเราก็ฉีดกันเชื้อรานี่เรา เราฉีดตอนใดที่เราลงผักมาแล้วเนี่ย
อันนั้นเราอันนั้นบางคนบางคนเพิ่นก็มีมีแบบว่าเอาเอามาหว่าน
เอาปูนขาวมาหว่าน
ค่ะค่ะบ่ให้มันมีเชื้อรา
ครับ ตั้งแต่รอน ตั้งแต่เทื่อแรกแม่นบ่ครับ
ว่า
ครับ ใส่ปูนขาว แต่ว่าวัสดุปรับปรุงดินมันก็มีปูนขาวอยู่แล้วล่ะในส่วนหนึ่ง
บ่เคยเป็นเราก็บ่ต้องอันนั้นก็ได้
คือ
ขอให้ดินแห้งไว้บ่
คือของเราถ้ามันบ่เคยเป็นมันก็จะบ่มีปัญหาเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าพื้นที่ใดมันเคยเป็นก็ค่อยรักษาเอา
แม่น
แก้ปัญหาไป หลังจากเราพ่นยากันเชื้อรานี่เราพ่นช่วง ช่วงเบี้ยมันใหญ่ปานใดครับ เบี้ยครับ
ช่วงนั้นจนช่วงหนูก็บ่ค่อยได้พ่นปานใดเดะค่ะ
เทื่อเดียว
เพราะเพราะว่าหนูก็บ่ทันได้มีมีปัญหาหยังน่ะค่ะ
ครับ
ส่วนหลายหนูก็สิพ่นพวกยากันแมลง
กันแมลง
ไล่แมลงยาหนอนจั่งซั้นน่ะ
ก็ เป็นยาหนอนยากันแมลงทั่วทั่วไปที่มีขายในท้องตลาด
แม่นค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
คือไป ไปขอซื้อเพิ่นมา
ค่ะ
เราก็ใส่ในปริมาณที่ ที่เพิ่นกำหนดในฉลากเนาะ
ค่ะคันซั้นเราถ้าบ่อันนั้นเราก็ลดลงแหน่จักหน่อย
ลดลง ครับ ลดลงจักหน่อย
เพราะพืชเราเบิ่งอากาศ
ครับ
อากาศนำถ้าอากาศดีเราก็บ่ต้องอันนั้น
คือ
อากาศร้อนเราก็ลดลง
คือหนึ่งสภาพในเรื่องของอากาศเนาะ ถ้าอากาศร้อนก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเบิ่งในเรื่องของตัว ต้นผักเรามันแข็งแรงบ่
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
คือถ้ามันบ่แข็งแรงเวลาเราฉีดไปมันอาจมีปัญหาส่วนใหญ่เราฉีดตอนใดตอนเช้าหรือตอนแลงครับ
ตอนอันนั้นเช้า อันนั้นตอนแลงค่ะ
ตอนแลงแม่นบ่ครับ
ส่วนมากสิฉีดตอนแลง
อ่าตอนแดดอ่อนๆตอนแลง
ได้ผลดีกว่ากัน
ครับเพราะว่ามันจะคุมเบิดเบิดคืนเนาะ
แม่นค่ะ
ยามันเฮ็ดงานเบิดคืนตื่นเช้ามาเราก็มาหด
ค่ะ ยามเช้ามาเราก็มารดน้ำยา
ครับ หดซุมื้อซุมื้อ
แม่นค่ะ
ครับช่วงนี้ก็บ่พ้อปัญหาหยังแต่ว่างามเป็นงาม
ค่ะ บ่ทันได้เพาะ <chuckles>
ครับบัดนี้เวลาใส่ปุ๋ยเราใส่จั่งใดเนาะ
อันนั้นช่วงน้อยน้อยหนู หนูเร่งใส่ปุ๋ยฟ้าวเร่งล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าใบ ใบมันกบนี่ หนูใส่ไปแล้วได้อาทิตย์หนึ่งใส่นำร่อง
บัดนี้เราใส่เราใส่จั่งใดเราใส่ในร่องแม่นบ่
ใส่นำร่องจั่งซี้
อ่าห้อยในร่องเลยแม่นบ่
ร่อง ค่ะ
คือร่องร่องร่องแถวเนาะ
แม่นค่ะห้อยนำร่องนี่หนูใส่ได้อาทิตย์หนึ่ง
เราใส่ในร่องแถว อ่าใส่ในอาทิตย์หนึ่งก็ยังมี
ยังยังมี ยังเหลือกาก
อ่ามีเหลือคราบอยู่
แม่นค่ะ
เราใส่ปุ๋ยสูตรใดครับ
ก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยเชือกที่หนูเคย เคยใส่ สิบสามบวกแข็งแข็งไว้เสมอไว้
สูตรแข็งๆ
สิบสามบวกสิบสามสิบห้า
เป็นสูตรเสมอแม่นบ่
ค่ะ เพราะว่าใส่ช่วงอันนั้นฟ้าวใส่ช่วงนี้ก็อีกจักหน่อยหนึ่งใส่บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าใบมันกบกันแล้ว มันสิลวก
ใบมันกบมันจะบ่มีพื้นที่
บัดก็สิใส่ ใส่ปุ๋ยทางใบเอาบัด
บัดนี้ก็ฉีดพ่นทางใบเอา
แม่นค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
คือถ้ามันใหญ่แล้วก็ฉีดพ่นทางใบเอา
แม่นค่ะ
ปุ๋ยส่วนใหญ่ที่เราใส่เนี่ยเราเราได้ใส่ปุ๋ยยูเรียบ่น้อยๆเนี่ย
บ่
บ่ใส่เลยแม่นบ่ครับ
บ่ใส่
มีแต่ปุ๋ยสูตรเสมอ
แม่นค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าแม่นเราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอมันเฮ็ดให้ต้นของเรามันแข็งแรง
แม่นค่ะ ต้นมันแข็งมันบ่อ่อน
ครับ มันบ่อ่อนแต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยยูเรียก็คือมันได้แต่ใบ
ค่ะ ยูเรียมัน มันสิเร่งความงาม
ครับแต่ว่ามันอ่อนแอ
แม่นค่ะ มันอ่อนแอ
คือลำต้นบ่แข็ง
มันลูกได้ง่าย
ในเรื่องของตัวเรื่องรากเรื่องต้นมันบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
มีหยังแนะนำพี่น้องบ่สำหรับมือใหม่คือเรานี่ล่ะที่อยากปลูกอยากลองเบิ่ง
อา อันนั้นก็ให้ ให้ลองเบิ่งพืชใหม่ใหม่อะค่ะ แบบว่าโพนเราเคยหมุนเวียนแต่พืชเก่าหลาย
ครับ
มันสิซ้ำกัน ดินมันสิซ้ำ
ครับ
ว่ามันสิบ่ค่อยงามปานใด เราต้องเน้นปุ๋ยเน้นหยังหลายน่ะค่ะ เราก็ลองหมุนพืชใหม่มาก่อน
เพราะว่าผล อืม
เราจั่งหมุนพืชไปเรื่อยเรื่อยน่ะค่ะ
คือถ้าปลูกซ้ำๆหลายก็ผลผลิตมันลดลงเนาะ
แม่นค่ะ ผลผลิตมันลดลง
ครับ
เราก็เปลี่ยนไปนั่น ไปแปลงใหม่เรื่อยเรื่อย เราก็หยับย้ายไปใหม่
ครับ ก็ลองพืชชนิดอื่นนำ
แม่นค่ะ เอามาลอง บ่มีในคำแนะนำ เพราะว่าหนูมือใหม่
มือใหม่แต่ว่าเฮ็ดก็บ่พ้อปัญหาหยังเนาะ
มือใหม่บ่ทันได้ ค่ะ บ่ทันพ้อกัน
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
รอบนี้เดี๋ยวติดตามหลังจากที่กะหล่ำเป็นห่อเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับ